ท่านพบผมชาญนะครับ อ่ะ วันนี้มา อัปเดตค่าเงินหน่อยนะครับ ก็คือเดือนสิงหาที่ผ่านมานะครับ ก็ใครที่ซื้อข้อมูลผมไปนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เนี่ยที่เป็นข้อมูลแบบเนี้ย คุณอย่าลืมไปอัปเดตเดือนสิงหาคมนะครับ ผมเอาลงลิงก์แล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบกว่าละยี่สิบเจ็ดยี่อะไรนะครับเนี่ย พอลงให้เรียบร้อยแล้ว คุณไปกดลิงก์ที่ผมส่งให้คุณหลังจากที่ผมส่งคู่มือให้ถึงให้คุณไปถึงบ้านแล้ว คุณกดลิงก์นั้นได้เลยนะครับ ก็วันนี้ ผมจะมาคุยว่า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยสิงหาเนี่ยมีตัวไหนที่ทำกำไรบ้างนะครับ เพราะว่าวันเสาร์เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ทำเพราะว่าวันเสาร์นี้ผมจะสอนเรื่อง การตลาดยุคใหม่นะครับ ซึ่งหลายคนที่ติดตามช่องผมเนี่ยคุณจะพลาดนะครับ เพราะว่ามันจะมีประโยชน์ต่อคุณอย่างมหาศาลนะครับ รวมถึงลูกหลานของคุณนะครับ ที่ อยู่ในยุค New Normal หรือว่ายุคใหม่เนี่ย ซึ่งมันมีอะไรหลาย ๆ สิ่งหลายอย่างเนี่ยผมจะอธิบายให้คุณได้ครบครัน แต่ไม่รู้จะจบหรือเปล่านะครับ อ่ะมาดูนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ใครที่ซื้อเงิน หกสกุลหลักนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยก็กำไรทุกตัวนะครับ เนี่ยผมแนะนำหลายคนเวลาเอาข้อมูลไปเนี่ย คุณคุณปริ้นแล้วก็ mark ไว้ หกสกุลนี่กำไรทุกตัว ถ้าใครซื้อต้นเดือนแต่ถ้ามากลางกลางเดือนแล้วมันจะไม่ค่อยสวิง มีตัวฟรังก์สวิสเท่านั้นครับที่ ทำกำไรนะครับเนี่ยฟรังก์สวิสตัวเดียวนอกนั้นซื้อซื้อต้นเดือนเนี่ยไม่เกินวันที่สิบห้าเนี่ยก็กำไรแต่หลังจากนั้นราคามันจะ เงินบาทมันแข็งค่านะครับทำให้ค่าเงินตัวนี้มันอ่อนลงนะครับ ส่วนสกุลรอง เดือนนี้ก็ต้องบอกทุกท่านเลยว่า โบนะครับ เดือนนี้ สกุลรองโบ มีตัวทำกำไรตัวเดียวก็คือตัว เงินหยวนนะครับ เงินหยวนเดือนนี้ทำกำไร ห้าถึงหกสตังค์นะครับ ห้าถึงหกสตังค์ก็ถือว่า ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าซื้อจำนวนเยอะนี่ก็ถือว่าคุ้มนะครับห้าหกสตางค์คุณไปคำนวณดูก็ได้ประมาณ สูงพอได้นะครับ ประมาณกี่บาทนะ บาทหรือสอง บาทหรือสองบาทนะร้อยหนึ่งอะ จำไม่ได้ละนะครับลองไปคำนวณดู วันนี้ผมจะมาให้สองปัจจัยคุณนะครับ ว่าในยุคโควิดเนี่ยเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเนี่ย คุณดูอะไรบ้างนะครับ ผมจะให้สองปัจจัยคร่าวๆนะครับสองปัจจัยแรกคือคุณดูสถานการณ์โควิดนะครับ สถานการณ์โควิดว่าตัวเลขอ่ะผู้ติดเชื้อมันขึ้นหรือมันลง ถ้ามันขึ้นเนี่ย ความหวาดกลัวคนมันจะเยอะนะครับ ความหวาดกลัวคนมันจะเยอะ นะครับ คนมันก็จะมองหาหลายๆสิ่งหลายอย่างละอ่าบางคนก็ จะมองหาเรื่องของ การลงทุนอะไรสักสิ่งอย่างแม้แต่แลกเปลี่ยนอ่ะพอ ยอดติดขึ้นละ คนก็ยังมักจะไปแลกเปลี่ยนเงินพอคนไปแลกเยอะๆ demand กับ supply supply มันมีมีน้อยแต่ว่า demand มันเยอะมันก็แย่งกันแย่งกันซื้อแย่งกันซื้อมันทำให้ ค่าเงินมันแพงขึ้นแพงขึ้น วันนี้ มัน เงินบาทมันแข็งมันอ่อนตัวคน อาจจะทยอยขายกันมาบ้างอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับ นะครับส่วนที่สองก็คือวัคซีนนะครับ วัคซีน ประเทศไหนที่ฉีดวัคซีนเยอะๆนั้น ความเชื่อมั่นมันจะมีเยอะนะครับ เมื่อเป็นการลงทุนในหลายสิ่งหลายอย่างที่ นักธุรกิจจะมาลงทุนครับ เช่นพอคนได้รับวัคซีนเยอะๆแน่นอน หลายคนก็จะ มั่นใจปลอดภัยร้านอาหารธุรกิจมันก็จะเริ่มฟื้นขึ้นนะครับ ฟื้นขึ้นฟื้นขึ้นนะครับเช่นวัคซีนผมเชื่อว่ามันคือคำตอบนะครับ มันคือคำตอบสำหรับการแก้ปัญหาโควิดนะครับขึ้นอยู่ว่าประเทศไหนจัดสรรจัดเตรียมได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นนะครับ นะครับมันจะส่งผลต่อค่าเงินด้วยถ้าประเทศไหน เอาเรื่องวัคซีนได้ดีนะครับ ค่าเงินของ ท่านก็จะแข็งขึ้น ประเทศนั้นก็จะอ่อนลงเวทกันเวทกันกันเช่นพวกที่แลกเปลี่ยน ใครที่แลกเปลี่ยนใครที่ซื้อข้อมูลผมไปนะครับ คุณอย่าลืมนะครับคุณใช้ให้มันเกิดประโยชน์ครับคุณจะเห็นภาพรวม ทั้งสิ้นเลยนะครับ ภาพรวมทั้งหมดเลยว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงหรืออะไรเดือนสิงหาคุณไปอัปเดตให้ดีนะครับไปดูครับคุณจะเห็นเลยนะครับตอนนี้เงินบาทมันเริ่มแข็งละก็เป็นอีกโอกาสนะครับ ที่ผมจะมาแจ้งกับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆครับไม่เกินห้านาทีขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ